เออ มันจะแข็งเลย โอ้ย
เครื่องเคียงยังดีครับพี่น้อง
ยิ่งแก่ยิ่งมัน นายแสน
สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกับช่องบ่าวโจ๊ก อีสานใต้ครับ
ครับพี่แสน
มื้อนี้แฮงเหล้าแฮงพี่น้อง หาแนวเผ็ดๆ กินก่อน ตำปลีกล้วยครับมื้อนี้ ตำปลีกล้วย
ตีสมนี่บ่ 25 บาทบ่
ขั้นตอนแรกก็สับคือไอ้บักฮุ่งครับพี่น้อง ตำกันตำปลีกล้วย ใส่น้ำ น้ำนี่ต้องใส่
แห้งสุดแห้ง ถ้ามีบ่ใหญ่
ใส่เกลือนำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า
ออกจากมุมมันแดง
กันแหล่กันดำครับ
ก็นั่นไปใส่ของ
ทั้งสุดทั้งปวดแข้ว เข้ากันนี่เป็นหยัง
แฮงเหล้า หาแนวเผ็ดๆ กินจักหน่อยกัน ประมาณนี้ครับ สับสับสับ ซอยคือบักฮุ่งนั่นแหละ
ปลีกล้วยบ่แหลวะ
แน่นอน
นอนน่ะเนาะ คนไปเที่ยวเมื่อยได้เจ้าเมื่อย มาว่าหาส่วน
บ่
มากันไป เอาตัวขึ้นวะ เอาตัวขึ้น
พริกพอบ่เนาะ พริก
เนาะ กระเทียมอีก
เข้าตาแล้วครับ
เข้าตาแล้ว
เข้าตาแล้วครับ เข้าตาแล้ว
คือสิแซ่บ
เข้าตาสิได้เลย เป็นคอนเทนต์นะ
อะไรนี่เนาะ
อะไร อะไร
ฟังแห้งกว่าสิ
เดี๋ยว ต้องไปก่อนเดี๋ยว
ตำหยัง ตำหน่อไม้
หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยพี่น้อง
ผมทิมเลย
เตรียมเสิร์ฟครับ
บอกมึงมับซะไปแล้ว ไปแหบซะ
นี่พวกแก้ว
ถาดใหญ่พุ่นเนาะ ผสมกับตำเว้ย
หมดแล้ว ไม่พัก ไม่เครื่องเคียงมาข้างๆ มาจัดแต่งเนาะ
เอาครับ
เดี๋ยวสิมึง สิมึง
เอาหน่อไม้ไปวางไว้
เครื่องเคียงว่ะ
หน่อไม้บ่ได้ต้ม
เออ แซ่บ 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 แม่เอาหัวเนี่ย
เขาเตรียมเอากัน
เสียบเขาได้ เสียบเขาได้นี่
โอ้ กินแบบเปรี้ยวๆ เลยล่ะมื้อนี้
ตำไทยหรือตำลาว
ยอดบักยมไอ้
บางทีเขาก็แห้งเด้อ เขาก็แห้งเนี่ย
โอ้ แก่แห้งอย่างดีครับพี่น้อง
ยิ่งแก่ยิ่งมัน
อ้าย
แต่ก็เลย เรื่องของเขาเนี่ยให้เยอะเขา โอเคโชว์ไปกินเบียร์หรอก
ต้อง ตีไข่สัก หัวนี่ มันจะเป็นเหมียงไปเลยนะ
เสียแล้วไอ้กูนี่แหละ เขาท้าเว้ย แขวกูดีเด้กูยำโกงโกงโกงดิ เคยดูเคย
เฮ็ดทางเดียวเฮ็ด
ครับนี่ครับ
เอ้ย
ครับครับครับ
ขาดแห้ง
เออมันจะยังเลยโอ้ย
เครื่องเคียงเครื่องเคียงถ้าออกก็ได้
ซิมเดียวเลย
เดี๋ยวว่ามันหันดู
ซิมก่อน
แม่ว่าเขาทางกันเลย
เออ
ไอ้ส้มไอ้ส้มนี่บ่
กินแบบบ้านๆเลยครับ
เออกินเที่ยงก่อน
หรือว่ากินแบบขี้เรากับก็ว่าได้ครับ ไม่ได้
ครับ
แสบกว่าตำหน่วยมันหลายเทือนเนาะ
โอ้ยแสบเขาก็หลายเลยอีหลีว่าเป็น โอ้เรากินแสบเขาทางเขาเลย
เอ้ยเหมย สวนน้ำสวนน้ำมัน
ยอดยอด มาเลือกพ่อแม่พี่น้องเลย
เด้อพ่อแม่พี่น้องคุกเอ็ดมา
ปิ้งกับไปต่อยเอาเล่นต้นมาตำเด้อ
จะข้ามกัน
แต่มันมีกับเป็นแล้วกลางเฮือนน่ะ
มันจะโม่ได้หมด
พี่น้อง
โอ้ยเดี๋ยวมาสวยยังไงเด้อต้องขึ้นยัง
โอ้ยใส่ผู้ใดอยู่
อืม
นอกเขาจะไม่ใช่เรื่องนี้ เป็นเหนียวเลยนะ
อืม
หานมันก็ยังที่หอมดีเขาอ่ะ
แม่น
โอ้ยบ่ได้เก็บ ใบมะกรูดร้อนๆมาให้กินเนาะ ถูกกันบ่
ใบของนาวครับ
เออใบมะกรูด
อืมบ่เป็นปอบไปเด้อบ่นี่ แซ่บบ่สั่งเดียว
แซ่บแซ่บ พี่
อืม
มันตกบ่มัน
มันสิโตอีอยู่บ่
บ่แล้วมันนี่มันที่20สุดท้าย บ่ได้ฟ้าห้องผม
มือสุดท้ายผม
ตำหัวปีใส่สมบักเฟืองบักเฟืองสมครับ
เราไปกับมาตกเลย จนหอดท่านว่า
ในการอยู่
โอ้กรกฎา
สวงวะสวงวะ
กลางเดือนกรกฎามันสิแรงอยู่เขาว่าได้น่ะ
ไป
สภาพอยู่ในข่าว
เฮ็ดด้วย ปากบ้างกินเหล่าหลาย มือเข้ากินผู้ดอกผู้ว่าเผ็ด
เหมือนแขวที่มันทำเหมือนเนาะไอ้หัวใช่เดิม
เขามันผิดตัวนอกจาก
มือสั่น
ทำดี
บักหลายเลยครับพี่น้อง โอ้ยสวงวะ
นี่รถก็ฟ้ามันมาอยู่เห็นบ่ไหลอยู่ เขามาบ่ เออ เออ ใส่ไปใส่ที่เปิดมันบ่ได้
ยังไม่ได้ของเพชรตรงนี้
ไปขี่รถสวนกันบ่ได้
ยางแห้งละ
ไปขี่รถสวนกันแค่พอดีเดี๋ยวบ่ได้แหกไปทั่ว
พี่เด็ดเลยสดน้ำมั้ง
โอ้ยก็เอาใส่ตุแล้วล่ะนั่นตุมาให้มึงนั่นล่ะ กูบ่ได้ยินเสียงรถโทรศัพท์นะมึง
เอาครับพี่น้อง
บ่ได้ยิน
คลิปหน้าพอกันไหมครับเพจแห้งเพจแห้งครับ สวัสดีครับ